ผมจะหยุดทุกวันจันทร์ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ อย่ามาทำบูทเล่นไงครับ แต่บูทที่ผมทำผมใช้ไม้ทำครับ นี่ครับไม้ครับ ไป เราไปตัดกันเลยครับ อันนี้กึ่งกลมแล้วครับ ต่อไปก็เจาะรูปาดหน้าเก็บขนาดครับ ไปทำกันต่อเลยครับ เสร็จแล้วครับ สองอัน เดี๋ยวไปเจาะรูเลยครับ ลืมครับ บูทหลังด้วย อันนี้บูทหลัง ไปทำกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็เจาะรูแล้วก็ปาดขนาดเท่าขนาดบูทแล้วครับ ต่อไปจะไปทำทรงกันเลย ทรงบูท ไป ทำกันเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หนึ่งตัว ตัวกำลังทำครับ ไป ทำกันต่อเลยครับ นี่ครับ จะไปชิ้นแล้ว อันนี้ชิ้นสองครับ ต่อไปก็เป็นบูทหลัง ไป ทำกันต่อเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ บูทผม สามตัว เดี๋ยวเอาไว้พ่นเคลือบกัน แล้วก็ลองมาชั่งดูที่ว่ามันเบากว่าบูทปีเนียม บูทเหล็กของเดิมเยอะไหม ไป เดี๋ยวไปพ่นกันเลยครับ ตอนนี้บูทผมก็ทำเสร็จแล้ว แต่ไม้อันเนี้ยมันเป็นไม้ค่อนข้างจะดำครับ ทำไม่ค่อยสวย เรามาดูน้ำหนักกันครับว่ามันหนักเท่าไหร่สามตัวเนี่ย ไป เดี๋ยวผมไปชั่งบูทหลังก่อนเลย ติดรถครับของเวฟครับ ตัวเดียวหนักเท่าไหร่ครับ หนักสี่แปดสิบสี่จุดห้ากรัมนะครับ ศูนย์ไหมอ่ะศูนย์ครับนี่ครับ แปดสิบสี่จุดห้านะครับ ประมาณบูทผมสามตัวครับ สามตัวรวมเลย ดูที่ว่าจะกี่กรัมครับ ยี่สิบหกกรัมครับ ตัวเดียวครับ หนักกว่าผมสะประมาณสามเท่าครับ อันนี้บูทไม้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ ใส่เรียบร้อยครับ แต่มัน มันไม่ค่อยสวยครับ ไม้มันค่อนข้างจะดำ เดี๋ยวผมหาไม้สวยๆมาทำดีกว่า ตอนนี้ก็กำลังทำไอ้บูทแผงคอ เค อาร์ ใส่แกนโซนิกครับ ทำขายได้ก็ขายครับ ขายไม่ได้เก็บไว้ครับ เดี๋ยวลงไว้ให้ดูครับ ทำเสร็จ ให้นาหมี